ไปมามาอุ้มเนี่ย
หืม สักโต
มาเร็ว
คนไหนเป็นแม่คนนี้แน่นอนเลยนี่คนนี้นะแม่แน่นอนเลย คนนี้พ่อเหรอ โอ้สงสัยพ่อคนนี้ กี่ตัว2 4 6โอ้6ตัว ว้าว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  ว้าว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  นางขาวนางดำนางน้ำตาล นางทอง จ้าสวัสดีค่ะพี่น้อง FC สาวญ้อยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวญ้อพอกะเทินเด้อจ้า วันนี้สาวญ้อพาเดี๋ยวมาซื้อ มะขามมะขามยักษ์มะขามปลาหมึกมะขามยักษ์เด้อพี่น้องเด้อ อยู่เฮือนเสียสมพงษ์
ได้เมื่อไหร่
เสียเมื่อดองพี่น้อง เบิ่งมะขามเพิ่นพักง่ายง่ายพู
ป้าเห็นเก้าอี้
อ่ะพี่จะ ผู้เจ้าเพิ่นได้สาย
เจ้ามันไปจุดกระปั๊มผมบอกโทรไปก็จะรับ
โอ้
มารถแล้ว
เพิ่นรับทราบเลยมันบัก
รับทราบเลยมันจะมันเพื่อจะได้มาเอารถมันวะโล 15มันวะน้ำจีนฮะ
อ๋อ นี่จ้ามะขาม
มัดได้กัด
โอ้มีมัดดิ
โอ้โห
แม่นี้
อ้าว
เออมัดกัดคอย
เฮ้ยค่อยเอ้ย
เอาเลยจ้ะ
เอ้ยแห่งมัดมัดมักอยู่เด้
อยู่ไหม
ยายเจนบอกเมื่อดองบ่
มันดองเขาแห้งแล้ว5 กิโลคุณบอก
ป้ามากระทานกระดกเถอะเนาะ
มาซื้อเมี่ยงบดตึงไหมแน่เนี่ย
นี่คือลูกทันนะคะ ทุกคน
ก็ทำนี้แล้วมันเอามา
พุทราคิสตัน
<laughs> นี่คือลูกทันนะคะอ้าวบริเหตุอย่างเด้อเพิ่นหล่นเองเด้อนี่จับเบาๆพะคุลงมาพี่น้อง พุทรา มันสิหน่วยน้อยหน่วยใหญ่ยายเดือนนี่ น้อยหรือใหญ่เธอวะนี่สิซิกเลยได้นี่ตัวนี้
มันน้อยเนาะ
แม่นไหม
หน่วยบ่ใหญ่ดอกเด้นี่
ไม้ดีดดังจะดู
อยากทำร้ายแต่ดังเอ้ยอันนี้ก็ดี <laughs> บ่มีเงินไปเฮ็ดใหม่ได้ YouTube ก็ยังบ่ผ่านอยู่นี่ <laughs> บ้านแดงก็ยังไม่ผ่านอยู่นี่
บ้านดำแม่หยัง
จัก <laughs> บ่เคยได้ยินดองว่าบ่เคยได้ยิน
บ้านติ๊กตอก
<laughs> บ้านแดงบ้านดำบ้านเขียวบ่จัก
มะขามยักษ์
โอ้ จะเอากี่โลวันนี้น่ะ ไอ้ โอ้ไอแม่นเอาปะ ตัวเทิงมันสีอันพักคักบ่ไอ้พักใหญ่พักคักมันบ่
เอาเอาเอาหาลูกเซิงๆนะอ้าย
โอ้ไอ้อยากกินแบบ
ป้อยไม้นี่หน่วงลงมานู่นนะ
โอ้ยกระจักสิเทิง
ไอ้อยากกินแบบอันปลาร้าตอนๆนะไอ้มีไหมคะ
ไม่มีปลาร้ามีแต่ปลาร้าแค่นั้นแหละเอาไปให้กินนั่นแหละ
อ๋อเด้อขอกินแน่หน่วยนึง
กินนะ
กินมะขามนะขอหน่วยหนึ่งพอนะจ๊ะ
เหมือนกับกินไปกินเถอะ
อุ้ยตำใส่มักถั่วคักนะ เมื่อคืนเนี่ยยังหายบ่มีมะขามเนาะ ตำใส่มักถั่วเห็ดส้มมันนะพี่น้อง
มันอึดนะ
เห็ดส้มตำมักถั่วแซ่บนะ
ดิบแล้ว ฮักแล้วบ่เนี่ย
บ่ต้องใส่มะเขือเครือบ่ต้องใส่มะนาว
ยื้อเอาก็ได้ละมา
ขี้ดิน
อันนี้ใส่ข้อเดียวก็พอแล้วนี่
มาได้มันซี่กันนะ
บ่เป็นหยังสิ
เออเนาะ บอกเพิ่นบ่มีบันไดบ่ซะ
บ่สิซี่ก็บ่เป็นหยังเพราะว่าแค่อยากให้มันออกอยู่แล้ว
อ๋อ
เลือด
เฮ็ดอะไรเอาเมื่อแล้วต้มก่อนบ่
ก็ให้น้ำเดือดๆคดก้อน
แล้วก็ทิ่มลง
เดือดแห้งๆแล้วก็เอาลงล่ะ
ให้เปลือกมันหลุดออกฮะ เอาต่ำๆนี่ก็ซ้ำได้อายเอ่ย หาเลือกเอาโต๊ะต่ำๆนี่ โอ้ต้องหาหน่วยตึงๆแม่นบ่
มันยื่นไม่ถึง
อ๋ออ๋อ
อะไร
ละกัดหน้าแดนกูเนาะ
มดเหรอ
เห็นว่ากูขี้ร้ายกะยุ่ง
อ่ะฮะ
โอ้นี่ไงไอ้ไม้ยื้อ <laughs> ไอ้ไม้มันยื้อนู่นนี่
น้อยสายเธอกับเบิ้งอันฉันกับมะขามข้อเดียวอันนี้ว่ามะขามหลายข้อได้
นี่จุ้มนี้
<laughs> อันนี้นะมะขามหลายข้อแต่พี่นะมะขามข้อเดียว ยื้อบ่ถึงจ้าโน้มลงมาพยามันหักของเราเด้
ต้องมีเก้าอี้เนาะ
แม่น โอ้ยเดือน นี่
กับมัด
นี่พี่น้องนี่เอาออกไหมออกไหม
เอามือแตะน้ำลายแล้วจ้ะกะ
เอามือแตะน้ำลาย
เออ
ไปก็ระเบ้อเนาะไปนี่พี่น้อง
แล้วก็เด็ดมาเลย
มีมัดอีกว่าย
ป้าไอ้สัตว์เจ้าคือบอกเอาผมพักเยอะค่ะ
มาพี่มาพี่เอาถุงมันมาเอามีดมาเอาพร้อม
ไปซีแม่นเอาเด้อ
มาพี่
ว้ายเฮ็ดอะไรแบบนี้ มีหมาแม่ลูกอ่อนเนาะก็เลยมีมัดอายุสาย
อยู่จะตายสิ
จะปลายผู้บัดนี่อู้พักนี่โค้งคักแต่เดือนเดือนมาแม่นเอาแม่พักนี่ นี่เอาจุ้มนี่ก็ได้นี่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 พักนี่ ระหว่างกลางช่องแคบนะคะพี่น้อง เห็นบ่โค้งคักแท้ ผัวนี้กะ
เนื้อเจนก็สูงไปเนาะ
เออ
มันมาเอาข้าวเดียวนึง
เดินเดินเดิน พี่มาเอาตัวพี่
เอากับ
นี่นี่นี่มาเอาจุ้มนี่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 คักแท้นี่นี่นี่
เตี้ย มาเลียดาก
เห็นไหม
เนี่ย
เออ เออ อืม
อ้ายุงกัดแก้ม โอ้ มันบ่ได้คักเด้อค่ะมันแก่กะมันบ่ตึงบ่ได้
แก้โพดกับบ่ พอดีที่สำนะ นี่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 เอาซองนี่เห็นบ่ฮะ
ซองได้
ซองมืดๆนะเห็นบ่โค้งๆนะเห็นบ่ยับเข้าไปผมระหว่างกลางซองนะเห็นบ่ ระหว่างกลางซองนะซองวันนะ ระหว่างกลางซองวันนะเห็นบ่ฮะ
คือว่าใส่มาให้เฮา
นี่วะ
นี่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  นี่เออสิให้เบิ่งนี่เออนั่นน่ะเออนี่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 เอาแม่นเออบัดนี้บ่ได้ว่าสิแม่นให้ได้
มันบ่ได้เห็นเนาะ โอ้ย มันไดเล็กแล้วมีนะ
อันนี้ถุง
เอา
ไปนู่นมา โอ้
ฮะ
แม่ไพโทรมา
เครื่องใคร
ไอ้ซัก
เครื่องอ้ายไม่ใช่เหรอ
อีกอย่างเราก็ต้องแม่นหรอกมันเสียเวลา
เออนั่นล่ะพัวนั่นล่ะ กกเตี้ยๆต่ำๆหนึ่งเนาะเฮาก็ยังยื้อบ่ถึง ส่วนสูงบ่ได้
ดีแล้วที่บ่ได้ลูกสาว
เออ
แล้วมันเตี้ย
เออมาแล้วแม่นี่
ฮะ สิเอาเต็มถุงแล้วผู้เจ้ายังอยู่แต่ปั๊มอันแก๊สพอ
โอ๊ะไปสร้างดอก
มาแล้วแม่
เจ้ามาแต่ก็บ่มีประโยชน์
ว้ายว้ายบ่แม่นขึ้นอีกโอ้ยยุงเนาะบัดนี้
พอไปถือเงินมา
ว้ายยันมัดพี่น้องเอ้ยถ้าเข้าแล้ว
มาซะ
คันเถอะนะ
วางละ อันนี้
หึ
เดี๋ยว
ก็คือ ตัวนี้ใช่ นี่นะ แดดพด
เอาเลย เอาได้อยู่ โอ้โอ้โอ้
เอา
โอ้
เธอสิเอาหมดเต็มถุงนี่บ่
หมดเต็มละ
เพิ่นขาย
เดี๋ยวค่อยเขาเฮ็ดทีละน้อย
โอ้เราขายโลเท่าไหร่เนี่ยฮะ
15ถ้าบ่มีกระปุกใส่นะ
โอ้โลละ 15 บาทเนาะเอากระปุกถังใหญ่ๆนี่ไปทางใดกระปุกในสหกรณ์นะเฮ้ย
นี่แล้ว
กระปุกถังข้าวผู้จัดการซื้อมานะ
โอ้ยมันเป็นง่ายพอเลยเนาะ
ใหญ่โพด
เอาเราก็ใส่ถุงซะก่อนนะถุงมื่นแล้วเราก็จังยัดลง
เพื่อต้องดอกเสือถุง
นี่เด้ซับนี่เจ้ายื้อถึงได้เนี่ย
ดอกเสือถุงกระป๋องเด้อ
หื
เสือถุงแล้วก็เสือกระถาง
นี่เจ้ายื้อถึงได้ซับนี่
กล่อง มาเทิงนะเบ้อ
<laughs> ถึงอยู่บ่ถึง
นี่
นี่ไง
เอาโน้มล่ะอันมันฮักเด้อ โอ้หน่วยนะคักแท้เนาะผู้เออไอ้หน่วยทางเทิงนะไอ้เออ นางกองเชียร์ได้เนี่ย <laughs> กองเชียร์ซื้อๆเด้อพี่น้องเอ้ยมาพอดีเป็นภาระมาพอดีกรีดได้เนี่ยสาวญ้อพอกะเทิน
โอ้เป็น
<laughs> คอนเซปต์โอ้ยผู้ไอ้เออคักคักคัก
นี่เด้นี่
ตัดเลยเป็น
เออคักคักคักไอ้ คอนเซปต์สาวญ้อคือไปที่ไหนกรีดที่นั่น
โอ้โห
โอ้เดี๋ยวดูสิเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
ดูสิ
เดี๋ยวเอามา ข้าง
เจ้าต้องขยายก่อนไหม
เออโอเคโอเคโอเค
ขยายได้ไหม
เออนั่นละขยายละ
ให้มันใหญ่กว่า สามเท้า
<laughs> หนึ่งสองสาม
ถ่ายหรือยัง
มันคือได้ปะ คือได้ปะ
ห่อ ฝักใหญ่มาก
สิเฮ็ดมื้อแลงนี่แหละเนี่ย
ไม่บันไดเนาะเลย
เออ นั่นระเบิด นั่นเด้ค่ะ
นะ
นั่นเด้
นี่
ไฟดูดเด้
แม่ใช่ไหม
มันอยู่ในอันใบมันนี่เฮาบ่เห็นต้องปืดๆเบิ่งอายเอ้ย
นั่นเด้ไอ้ซับมันคือเก่งแท้ นี่ไงมันก็ได้หมด
นี่แหละ
เออ ฮันเดฮันเด
เอาตำหัว
เฮ้ยไม่หยังในสายไพ่บ่
มีรังนกทำได้รังก็มี
นี่เด้ซับอีกสองลูก
อันนี้เอาตัวนี้ก่อนนี่
ไปซังอยู่ใส่
สะอ่อนเนาะพักใหญ่แท้
จักเหรอเป็นหน้าจอเขาให้
ไอ้เอ้ยปลูกสักปีมันจังสิเป็นมากไอ้
อันนี้ซับนี่พอเห็นแล้วนี่
น้ำมันแล้ว
เดือนเธอคือบ่ซื้อมาปลูกในสักต้น
มื้อนี้ซื้อแล้ว
บ่
คือมะขามนี้ ทานปัญหา
แป๊บเดียวนึงได้เห็นยายอันเห็นยายหวายปลูกค่ะ
ทานอีก
บ่มันบ่ตึงไปนี่นะ
บ่
หมอเห็ดก็เอาได้ปุ๊บ
แจ้งมาเลย แจ้งมาเลย
จักโลแล้วเนี่ย
มีแต่ขโมยอ่ะ
โทรหามันอยู่ มันมีหลับ มันอยู่ตะเลย
ขโมย มันอันนั้น หาเอาหน่วยโตๆ
มา
มันน่ะเฮ้ย
โอ้ย มาบ่จัก
จักโตคือ
เตี้ย
โอ้ หาเอาหน่วยโตๆ จักโล 10 โลเลยเหรอ
บ่ ประมาณจักโลแล้วเนี่ย
เฮ้ย มัน 10 ละบ่
เอาล่ะ
เออ
เอาเลย
เอาเต็มถุงนี่บ่
มันเฮ็ดบ่ทัน
เออ หั้นเด้เจน
แล้วโลเอาเฮ้ย
นี่เด้ นี่ นี่
โอ้ ยุง
เตี้ย ต้องให้เราเอาบันไดมาเด้อ
โลนะ เอาเอ็ดมันจะขาดโล
เจ๊งของเพิ่นเป็นแล้วบ่
เขาทำใส่น้ำตาลว่า
บ่ สักมื้อจังสิได้กิน
กะแซ่น้ำเกลือคืนนึงแล้ววะ
โอ้ย แซ่หมดมื้อเมื่อคืน
คืนเดียว แล้วก็แซ่
เวลาทำไง
เอาน้ำอ้อยพร้อม
ใส่น้ำอ้อยพร้อมบ่ ใส่หัวเชื้อมันพร้อมแม่นบ่
ไม่ต้องใส่
เขาใส่ดิน เขาไม่ใส่หัวเชื้อ
ใส่อะไรบ้างล่ะอะ
ก็มีน้ำตาลกับน้ำอ้อย
ต้มในน้ำเหรอบ่
แล้วก็เทเอาได้ เทเอาได้
เอาเทออกแล้วเฮ็ดอะไรบัดนี้ เอาน้ำหยังใส่บัดนี้
แช่น้ำเกลือก่อนคืน
นี่ เอาขึ้นนี่
โอ้ ครับ
อ๋อ ทีแรกนะ เฮา
แม่ 10 โล
อันต้มน้ำให้เดือด ต้มน้ำให้เดือดแล้ว
จะโทรหามันอยู่
แล้วเอามะขามลงไปลวก แกะกากออก ก็แช่น้ำปูน
แต่สร้างมันมีในนี้จ้ะ
แล้วเฮ็ดอะไรอีกบัดนี้
แกะกาบแล้วแช่น้ำปูนเลย
เออ แช่น้ำปูนมันจังเป็นสี มันเป็นสีอ่ำนะ มันเป็นสี
โอ้ มันสีออกเหลืองๆ บ่
บ่
อันนี้มันเป็นเหลืองๆ นะเด้สา แสดงว่าแตะซอแซะหัวเชื้อบ่
แต่บ่ห้าเป็นสีน้ำตาลนะ
สีน้ำตาลมันสิแซ่บกว่าบ่
เออ มันสิคัก
เดี๋ยวมัน 10 โลกอะ เอาที่เอารถซื้อ 10 โล เอา 11 โล ฉันขายเองไง
<laughs>
เอาที่หลักใช่ไหม
มีแต่ขี้ลักได้เนี่ย ไม่ได้แม่นเจ้าของสักคน <laughs> อันนี้เอเจนต์ เอเจนต์ขายตัวนี้
อันนี้แม่ค้า
เอเจนต์ขาย เอาแม่ค้า
ใช่ เราเป็นแม่ค้า
วันนี้แม่ค้าคนกลางได้เนี่ย
วันนี้เราก็ขายพริก
เออ
แลกกับแกะ
เฮ้ย โลเอามาจากค่ะ
อันพริก อันกาบหนานะบ่
ไม่ค่ะ
อยากได้หมากเผ็ด
จักหยา
อยากได้หมากเผ็ดธรรมดาธรรมดานะนะ
พริกมันมีจักหยานะ ถ้ามาเอาว่าเอา 3 โลหามื้อ 5
เออ มันคักเถอะเนาะ
ตาสั่งมันอยู่ในสาย เฮ้ย หลับโทรศัพท์อีกไง คือมันบุ่นเติมแก๊สได้ตอนเลย
เออ
เขาสิแลกเอาแบบตาสั่งน้ำมัน
เอาเมื่อสั่งแต่พูดหล่นละเป็นพี่สั่ง สั่งแต่สะก่อนมี เท่าไหร่ก็คือคิดไปตามนั้นเลยแหละ เออ
เพิ่นเป็นจะเอาเรื่องนี้เติม
เออ
มึงเธอผัดจะได้ลายเด้ สัมภาษณ์กูเดินเออนี่ฮะ
โอ้ย เดือนแกะหมดอันนี้สักคุ้มบัดนี้
พอ พอ แบกเมือบ่ได้
ไม่ได้น้อยได้ โอ้
ไม่เหรอ
โอ้ย มันเป็นซาวพุ่นบ่เนี่ย
ซาว
ผักเหรอมีหอดซาว
บ่ นี่นี่นี่ หัวนี่ไอ้นี่ ถึงแล้ว
อีกไหม เอาตรงตูดให้มันจะ
เอาต้นต้นมันบ่ ระหว่างมองนี้เด้สาระ นี่เด้ นี่เดือนนี่ นี่ นี่มองต้นต้นนี่ไอ้นี่นี่ ไอ้มองนี่นี่ ไอ้มองนี่ โอ้ โอ้
มันไม่หลับเอาเบอร์สั่งกับเอิญฮัลโหล
เออเมื่อสร้างแต่เฮือนนะเมื่อสร้างแต่สากรพูมันมีแต่โอ้ยล้มล้มคอยพี่น้อง
ขายเอง ตายค่ะ
โอ้ยขอนไม้บักใหญ่ พอขอนไม้บักใหญ่เพิ่นนะ นาน
ดังกิโลสามก่อน
คักแท้
ดี
พนักงาน
มีบ่สำนักงาน
แล้วเขาจะ
เนื้อ แต่เฮ็ดโค้หาคนนี้
โค้งกับเป็นหรอวะ
เออ
ยังบ่ได้ว่า4 โมง
ปิดเอาปิดเอาเนาะ สาวผู้ไทยได้นะคะ
ไม่ได้กับไปเสิร์ชตัวเลขเขาโลด
สาวผู้ไทยได้สุดเพิ่นเบิ่งเนาะ สุดสาวผู้ไทยได้หมดนี่ค่ะ
เหรอ
แคบแดงเด้
ใช้คุณร้านครึ่งนึง
สาวผู้ไทยครึ่งนึงอันนี้สาวญ้อพอกะเทินอันนี้ค่ะ
โอ้ยหมดแล้ว งานนี้หมด
เป็นมีผักค่ะ
คักแล้วมันบ่ถึง
เป็นสั้น
ขึ้นนี่เผื่อยะมัน
โอ้ยเอาห้องมันไว้เลยคุณนายเอ้ยมันเป็นที่งาม
เนี่ยว่า
<coughs> บ่เดือนขึ้นอันนี้งอยนี่บ่ได้บ่ยะมันปึ๊ดปีนปั๊บบ่งอยผ่านนี่ยะปีนปั๊บบ่
ง่อยได มันง่อยนะ
นี่ได้เขาเอาไม้ดันไว้อยู่
ไปจะเอ็ดอีเมื่อเอ็ดผักจะเป็นจะมาเอาอี
มันยังบ่มีเห็นไส้
เมื่อทดลองสะก่อนไง
ไม่กระปุกเอาใส่ถุงด้วยให้มันสิกิน
เอาถุงข้างใน
ถุงใส่คนนี้
อ๋อมีอยู่
เอาเมื่อทดลองสะก่อน
เพิ่มถึงเงินค่ะ
โอ้ย กระโดดเอา
พอแล้ว
3 กิโลมันนั่นแหละ
ไปสำนักงานเหรอ
ได้ช่างตามนั้นแล้วก็เอาคิดตามนั้นเหรอล่ะ
ป้า ตัว
มัน30 กิโลพุ่นบ่นะ
โลดน้ำฮ้อนเอาซองที่นี่ก็เลอเฟอร์แล้ว
ไปจ้า กลับสากลกัน ไปสาวผู้ไทย
ว่า เมื่อเลาะมือหน้านะมีสองคำ
นอกมือน้ำไง
ไปเลาะดูนาไง
งามไหมปีนี้พอได้เกลมือเด้อ
อีตาอูเขามาหาว่าวันที่10เขาว่าเขามีซุปเขาก็มีเกล
เออแม่น ไปเมื่อ
สลัดแก้ว
เอาแป๊บเดียวพี่น้องเอ้ย
กับผัก
ดกคักอะแท้
สลัดคอสนั่นแหละ
กบผักหวานเรานี่ก็คักแท้เนาะนี่
มันคือใบใหญ่นะมันแซ่บอยู่
เอออันยอดอันนั้นได้นี่ ยอดเหลืองนะมั้งนี่ใบกลม
แซ่บ
มันก็แซ่บบ่แซ่บกับบ่เฮาอันอยู่แต่ภูเหรอเฮ้ย อยู่แต่ภูมันก็แซ่บมาแล้วมันธรรมชาติ เฮาเอามาปลูกอยู่เฮือนน่ะมันก็บ่อยากแซ่บ มันบ่หอมคือผักหวานภูนะ
ปลูกผักไม้หลายๆเหรอ
บ่มันได้ดินกลางบ้านมันคือดินภูนะมันมีฝุ่นมีปุ๋ยมันก็บ่แซ่บ แซ่บคือเก่ามันบ่อึดมันอึดแต่แซ่บคือเก่า
มีรถไหม
โอ้ข้าวพี่เจ้ยหรือข้าวใครหรือข้าวป้าบุญบ่หรือข้าวพี่เจ้ยเนี่ย
ว้าคือคันขา
ไม่แม่นมัดขึ้นหรอบ่
ย่านอยู่
โอ้รถเยอะเลยนะเธอ โอ้ ไปจ้า โอ้อิ๋วแท้มานี่เกือบหงายหลัง เอาค่ะ เอามือหมดหรือยัง
โอ้ยังไม่ถึงเวลาเมือ
อีดอกค่ะเสียงใช้เวลาเหิงปันนะ อะไร
มันเมือแล้วนะ
เย้ โห
ดีใจจังเลย
แค่อย่างไปแป๊บเดียวก็คิดฮอตป่านนั้นติ
คิดถึง
ป๊าดที่ผู้จัดการ ทำไมน่ารักแบบนี้ มารับต้อนรับลูกน้อง อ่ะ ปิดคลิปให้หน่อย
บ๊ายบาย
แค่นี้ จ้า ตามนั้นจ้ะทุกคน บ๊ายบายนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์สาวญ้อเด้อ จ้า สวัสดีทุกคนจ้า
12 โล